ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ วันนี้นะคะเรามีคอนเทนต์วัยเรียนมาแชร์กันอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้นะคะจะมาอัปเดตเทคนิคจดโน้ตกันสักหน่อย เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคการจดโน้ตขั้นเทพที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาการเรียนมากขึ้นนะคะ ช่องเรานะคะห่างหายกับการ Take note with me ใดๆไปนาน วันนี้ก็เลยมีเทคนิคน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการจดโน้ตมาอัปเดตให้ทุกคนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูที่เทคนิคแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจดเลคเชอร์ในห้องเรียน ไม่ว่าเราจะไปเรียนที่ onsite หรือว่าออนไลน์ก็ตามเนี่ย คือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองจดไม่ทันอาจารย์บ้าง หรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องจดเลคเชอร์ลงในชีตของเราแบบข้อความเป็นแบบไหน หรือว่าต้องสรุปจับใจความยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกทุกครั้งเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็ตามนะ เราจะต้องตั้งสติก่อนค่ะ เราจะต้องพยายามจดจ่อกับสิ่งที่เรียนในห้องเรียน แล้วก็เวลาที่อาจารย์สอนเรานะคะ ถ้าเกิดมันมีเรื่องไหนที่อยู่นอกเหนือจากสไลด์หรือว่านอกเหนือจากหนังสือที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยแบบเหมือนอาจารย์พูดเป็นความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาสิ่งนั้นที่อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยมาจดเลคเชอร์ได้นะคะ การเลคเชอร์ก็คือเป็นเหมือนกับการเขียนข้อความเพิ่มเติมออกมาที่มันไม่ได้อยู่ในหนังสือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเขียนลงไปเนี่ยจะต้องทำให้เราเข้าใจในข้อความตรงนั้นนะมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อาจารย์พูดให้เราฟังนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจดเป็นภาษาสวยหรูหรือว่าเป็นคำเต็มๆก็ได้ เอาที่เป็นภาษาเราเนี่ยแหละ แล้วก็กลั่นให้มันสั้นที่สุดให้เราเองเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจารย์สอนเราด้วย แล้วก็จดทันอาจารย์ที่พูดด้วย เพราะว่าเราจดแค่ข้อความสำคัญเนาะต่อไปค่ะคือไฮไลท์ช่วยในเรื่องของการเรียนได้ จริงๆอ่ะเรียกได้ว่าไฮไลท์เป็นเครื่องเขียนอย่างหนึ่งที่วัยเรียนจะต้องมีติดไว้เลยเพราะว่าเขามีประโยชน์หลากหลายมากไฮไลท์เนี่ยมีประโยชน์ทั้งกับช่วงที่เรียนอยู่แล้วก็ช่วงเตรียมตัวสอบเลย อย่างเช่นเวลาที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยแล้วเราใช้ไฮไลท์นะคะ ขีดข้อความสำคัญไปเรื่อยๆ ตามที่อาจารย์สอนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเพิ่มสมาธิให้เราจดจ่ออยู่กับเนื้อหาแล้วก็การขีดเขียนมากขึ้น แต่ห้ามขีดทุกประโยคนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะอันนั้นคือแบบเราเป็นการขีดทวนข้อความเฉยๆไป แล้วเวลาเรากลับมาอ่านหนังสือค่ะมันจะงง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันสำคัญกันแน่ เพราะฉะนั้นเราเลยจะไฮไลท์แค่สิ่งที่สำคัญเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไฮไลท์ที่ช่องเราแนะนำบ่อยมาก แล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลย อันนี้ทั้งหมดเป็นไฮไลท์ของควอนตัมที่เขาปรับดีไซน์ใหม่ให้มีความมินิมอลน่าใช้มากขึ้นค่ะ ด้ามจับนะคะจะกระทัดรัดแล้วก็พกพาง่ายมากเลย อันนี้จะเป็นไฮไลท์รุ่น คิว เอช เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้จะเป็นทั้งหมด สาม คู่สีที่เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลย รุ่นนี้เนี่ยนอกจากสีจะพาสเทลน่ารักสดใสแล้วประโยชน์ของไฮไลท์รุ่นนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะจรดหัวปากกาองศาไหนอะค่ะ เราก็ยังขีดในข้อความได้แบบเต็มเส้นเลย เขาเรียกว่าหัว Super Soft Chisel เราลงหัวปากกามุมไหนมันก็ยังเต็มเส้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเล็งหัวปากกาก่อนขีดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยขีดได้เพลินๆเลย ไม่หลุดโฟกัส แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบขีดทับข้อความนะคะ จะไฮไลท์หรือเขียนเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาขีดได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ต่อไปอันนี้สำคัญมากค่ะ เป็นเทคนิคพื้นฐานในการจดโน้ตสวยด้วย ก็คือเราจะต้องแบ่งหัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อยให้ชัดเจน เนื่องจากว่าเวลาเราเรียนหนังสือแล้วกลับมาทำสรุปใช่ไหมคะทุกคน เนื้อหาที่เรามีในมือแล้วต้องเอามาเขียนสรุปมันจะมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการอ่านทบทวนได้ง่าย แล้วก็จัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้น เราจะต้องมีการแยกหัวข้อย่อยแล้วก็หัวข้อใหญ่อะค่ะ ให้แบบชัดเจน ให้ขาดออกจากกันอาจจะแบ่งด้วยกรอบ หรือว่าอาจจะแบ่งด้วยสีก็ได้ที่มันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอันนี้คือหัวข้อนะ แล้วก็สีนี้หรือว่าข้อความลักษณะนี้เป็นหัวข้อย่อยๆลงมานะคะ มันจะทำให้เราสามารถจัดระเบียบความคิดได้ดีมากขึ้น แล้วก็จริงๆสามารถช่วยให้เราจำเนื้อหาตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเวลาเตรียมตัวสอบด้วยเทคนิคข้อต่อไปค่ะ คือการกำหนดสีไฮไลท์ประจำ อันนี้เป็นเทคนิคของนักเรียนญี่ปุ่นที่นัทไปอ่านเจอมานะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะจำอะไรได้แม่นๆ หรือว่าอยากจะจัดระเบียบการอ่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย เราสามารถกำหนดสีไฮไลท์ไว้ได้เลย อย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปอ่านหนังสือนะคะ แล้วหนังสือมันมีพูดถึงข้อดีหรือข้อเสียอย่างเงี้ย เราก็สามารถกำหนดได้เลยว่าถ้าเกิดเราไปอ่านแล้วเจอข้อดีปุ๊บ เราก็จะไฮไลท์ด้วยสีเขียว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอข้อเสียอย่างเงี้ย เราก็จะไฮไลท์ด้วยสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ทุกครั้งที่เลคเชอร์หรือว่าเวลาอ่านหนังสือในหนังสือเนี่ยเราก็จะสามารถหาข้อมูลและสรุปได้ง่ายมาก เพราะเราก็จะหาแค่สีเลยว่า เอ๊ะ เราจะหาข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้ เราก็ไปหาไฮไลท์ที่เป็นสีเขียวหรือสีชมพูนะคะ เราก็ละเลงสีตรงนี้ไปได้เลย มันก็จะทำให้เราหาข้อมูลง่ายแล้วก็จำง่ายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบสีไฮไลท์สีจัดจ้านแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับควอนตัมรุ่นนี้เลยค่ะ อันนี้หัวเขาก็จะเป็นด้านตัดแบบนุ่มพิเศษเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะมีหัวเล็กแบบเป็น bullet ด้วย แต่ว่าที่นาชอบรุ่นนี้มากที่สุดคือดีไซน์เขาจะเป็นวงรีนะคะ ช่วยทำให้จับถนัดมือมากขึ้น น่ารักมากๆเลย แล้วก็เทคนิคข้อต่อไปค่ะ การจดเป็นภาพจะจำได้ดีกว่าข้อความ ซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องการจดเป็นภาพอ่ะนัทคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบทำเพราะรู้สึกว่าตัวเองวาดรูปไม่สวย แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เลยนะคะ การจดเป็นภาพไม่จำเป็นต้องวาดรูปให้สวยก็ได้ แต่เอามาเป็นแบบ element อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนั้นที่เราเขียนอยู่ หรือบางทีอาจจะเป็นรูปทรงเรขาคณิต เป็นลูกศร เป็นหน้ายิ้มอะไรง่ายๆค่ะ วาดลงไปก็ได้ มันจะทำให้เราอ่ะจำได้เป็นก้อน แล้วก็จะจำได้ง่ายขึ้น เหมือนเวลามานั่งนึกทีหลังว่าเอ๊ะเรื่องนี้ที่เราต้องการจะจำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของหน้าหนังสือ เราก็จะจำเป็นรูปภาพรูปนั้นแทนนะคะ นอกจากจะทำให้จำง่ายมากขึ้นเนี่ยจะทำให้โน้ตของเรามีสีสันสวยงาม แล้วก็ดูแบบไม่ใช่เป็นวิชาการซะทีเดียวเนาะอ่ะแล้วก็ข้อดีของไฮไลท์ทุกรุ่นที่เราใช้กันวันนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติเพื่อนมายืมไปถ่ายเอกสาร หรือว่าขอสแกนเลคเชอร์ไปอ่านต่ออะไรเงี้ยสีไฮไลท์ต่างๆที่เราขีดลงไปก็ยังคงคมชัดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนหายห่วงได้เลย แล้วก็มาที่เทคนิคข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนถ้าเกิดเป็นไปได้เวลาที่เราจดสรุปลงในสมุดเนี่ยอยากจะให้เว้นข้างหน้าหน้าสุดไว้สัก สองถึงสาม หน้า เพราะว่าเราจะทำสารบัญกันด้วย ทุกคนคะยิ่งเนื้อหาเราเยอะนะแล้วต้องจดสรุปเยอะใช่ไหม นันแนะนำเลยว่าให้ทำสารบัญไว้ข้างหน้า หรือว่าอย่างใครที่จดสรุปทุกวิชารวมไว้ในเล่มเดียวอ่ะอันนี้ก็คือยิ่งควรทำเลย เวลาที่เราจะมาทบทวนหรือว่าอยากจะมาอ่านเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี้ยค่ะ เราจะได้เปิดดูที่หน้าสารบัญแล้วก็ไปดูเลขได้เลยว่าหัวข้อใหญ่หรือว่าหัวข้อย่อยอันเนี้ยมันอยู่หน้าที่เท่าไหร่ เราจะได้เปิดหน้าไปแบบง่ายๆ ไม่ต้องมาเสียเวลาไล่ดูทีละหน้าสองหน้านะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ก็เลยเป็นเทคนิคจดโน้ตขั้นเทพที่เรามีมาอัปเดตกับทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นแนว Take note with me ขนาดนั้น แต่เราก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้แบบไอเดียในการตกแต่งจดโน้ตแล้วก็เทคนิคการเขียนติดมือไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนได้เลยสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้ไฮไลท์อะไรต่างๆนะคะน่าจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเนาะสามารถไปช้อปปิ้งกันได้ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนหรือว่าอยากให้ทำเทคนิคการเรียนเรื่องไหนจดแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะบ๊ายบายค่ะ